ถวายราชสดุดี เรียนเชิญท่านประธานค่ะ
วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี
ไปใกล้ๆ
ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรัก
มาลากร
ษัตริย์ ชาติศ
ถวายมาลากัร
กดิ์ศรี มาเถิดลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า
หมวกเข้ามา
เจ้าประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา
เอาหมวกลง หมวกวางค่ะ
ข้าเลื่อมใส
ถวายบังคมค่ะ
พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักษัตริย์ ชาติศักดิ์ศรี มาเถิด
ยืนขึ้นเลยค่ะ ยื่นหมวกรับหมวก
ลูกเสื อสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย
เอามือลง
ดังใจปอง
ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบง พระทรงศรี พระบาทมงกุฎเกล้า นี้ก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอนสัมภกิจวิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ วุฒิไกร ดังดวงจันทราทิพย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่ม พบสดสมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทใน ดวงหทัยทวยลา ไม่คลาน เอ่ย ก็ ยืน
ขอให้ ลูกเสือทุกนายนะคะ ตั้งใจนะคะแล้วก็ มีความมุ่งมั่นในการเข้าค่ายวันนี้ ขอให้ลูกเสือทุกนายปลอดภัยนะคะแล้วก็อาศัยความรักสามัคคีกันนะคะเป็นหมู่คณะ นะคะพร้อมเพรียงกันขอให้ลูกเสือทุกนายปลอดภัยทุกนายนะคะค่ะก็คือลูกเสือสำรองแล้วก็ลูกเสือสามัญนะคะ
กอง ตรง วันทยาฮัท มือลง
ลูกเสือ สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย ดังใจปอง วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า เจ้า ประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเรา ลูกเสือ เชื้อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึก นึก พระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณรักกษัตริย์ ชาติศาสน์